สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับเช้านี้ที่อ่างขางกันอีกแล้วนะครับ สวัสดีครับอิคคิวซัง
สวัสดีครับ
วันนี้อิคคิวซังแต่งตัวหล่อและอิคคิวซังจะไปไหนครับ
ไปวัด
ไปวัดเหรอ ไปทำอะไรครับวันนี้
ไปทำบุญ
ไปทำบุญใช่ไหมครับ วันนี้ก็เป็นวันสงกรานต์อีกวันหนึ่งนะครับ ที่ ชาวเหนือส่วนใหญ่จะไปวัดกันวันนี้นะครับ ก็ เช่นเดียวกับคนไทยใหญ่เหมือนกันเนาะที่จะเข้าวัดกันวันนี้แล้วก็ไปกันแต่เช้าเลยนะ วันนี้กับบรรยากาศยามเช้าอากาศเย็นๆนี่ดูอุณหภูมิตอนนี้กี่องศา ว้าว เห็นไหมท่านผู้ชม นี่ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่เดี๋ยวๆนี่17 องศานั่นเองนะครับ เช้าๆอ่างขางอากาศยัง
17 องศา
ใช่ 17 องศาอากาศยามเช้า ยังหนาวอยู่เลยนะคิดสังเนาะ บรรยากาศก็ดี น่ามาเที่ยวมากๆเลย โอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรา ไปที่วัดกันดีกว่าเนาะ
ครับ
ไปกันครับ ให้คิวซังถือกล้องอยู่นะท่านผู้ชม บอกว่าเขาถ่ายทางไปไหนวัดที่นี่จะอยู่ทาง เข้าไปที่โรงเรียนนะคิวซังเนาะ โรงเรียนที่คิวซังนั่นเอง เอาดูดีๆ ถือกล้องต้องเห็นข้างหน้าด้วย นี่ฮะวัด สำนักปฏิบัติธรรม สมเด็จพระมังคลาจารย์หลวงพ่อดวงดีนั่นเองท่านผู้ชม <coughs> วัดก็จะดูธรรมชาติธรรมชาติหน่อยนะ อยู่ด้านในครับ
นี่พ่อวัด
โอเคเดี๋ยวขออนุญาตจอดรถก่อนครับ โอเคท่านผู้ชมตอนนี้คิวซังก็มาถึงไหนแล้วครับคิวซัง
ตรงวัด
มาถึงวัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะนี่บรรยากาศวันนี้ก็ชาวบ้านมาทำบุญกันเต็มเลยดู เดี๋ยวเราก็จะมีทำการสรงน้ำพระพุทธรูปแล้วก็ปักตุงน้อยคิวซังไปเราเข้าข้างในกันดีกว่า
ถอดรองเท้าด้วย
ถอดรองเท้าด้วยถอดหมวกด้วย อันนี้คนมาทำบุญเยอะๆเลยดูแต่งตัวสวยๆกันทั้งนั้นเลยนี่
จี้เราถอดตรงนี้ พ่อถอดตรงไหน
อ่ะถอดเลยครับคิวซังถอดตรงไหนก็ได้นี่ถอดตรงนี้ก็ได้
พ่อถอดตรงนี้
โอ้คุณตา ไปเข้าไป เข้าไปสิ
เนี่ย
ตามมิคิวซังเข้าไปครับท่านผู้ชม ไปกันครับ
แม่
ของทำบุญเดี๋ยวเราจะไป ถวาย เอาถวายเดี๋ยวเราจะไปใส่ ส้มต่อ อันนี้คือกระสวยเราจะไปไหว้ข้างในนู้นนะครับ นี่ โอเคไหว้กันครับ
แต่ว่าเจ้าปีฮะเราเจ้าปีเจนะเก้าวัด10 วัด4-5 วัดในก็เบียงฮะ
เดี๋ยวคิวซัง
100 ในดินในก็เบียงฮะเนาะ
ตอนนี้เราก็มาถวาย
ในพ้องอะไร
ดอกไม้สดกัน
พ่อผู้ชายเขาขาได้เลย
นี่
ผู้สูงอยู่นะฮะ
อันนี้คือดอกไม้สด
อันเขาขับในถูกพ่อผู้สูงอยู่ในเขาขาในถูกพ่อผู้ชายในก็ดีใจหนามา
โอเคไปเรียบร้อยครับคิวซังถวายดอกไม้สดละ คิวซัง มาถวายดอกไม้ ทางนี้หรอก ถือ โยกครับ ถอยหลังมา กราบ3 ครั้ง ไปท่านผู้ชมหลังจากที่
มาพ่อ
ถือ หลังจากที่เราได้ทำบุญเสร็จแล้วอิคิวซังก็จะไปกรวดน้ำหลังต้นไม้ใหญ่มาทางนี้หรอก นี่วันนี้แต่งตัวสวยๆกันทั้งนั้นเลยท่านผู้ชม ดู นี่กรวดน้ำต้นไม้ใหญ่นี้นะลูก นี่เดินเข้าไปข้างในเลยอธิษฐาน นี่ลดลงที่โคลนต้นไม้นี่นะลูก
เนี่ย
ไม่ใช่ มาทางนี้ ลูกถึงไหมถ้าลูกไม่ถึงที่พ่อครับ
ตรงไหน
ฮะ ไปที่โคนต้นไม้ใหญ่ๆนี่ ใช่เข้าไปใกล้ๆอธิษฐานนั่งลงนั่งลงนั่งลงก่อนสิแล้วค่อยทำ อย่างนั้นแหละ แล้วก็อธิษฐาน ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายโดยมีพ่อแม่บิดามารดาเป็นต้นเนาะอิกิซังเนาะ โอเคเรียบร้อย ออกมา
เรียบร้อย
เรียบร้อยครับเรียบร้อยวันนี้ก็เสร็จสิ้นพิธีการ ในการทำบุญของเราวันนี้เนาะคิวซังเนาะยังไม่หมดเดี๋ยวเราจะไป บูชาตุงนะฮะแล้วก็มาปักกันเนาะคิวซังเนาะ ไปกันครับ
ดีครับ
ก็นี่ เรามาไหว้นี่ต่อไหม เมื่อกี้เรายังไม่ได้ใส่
พ่อบอกว่า
ขันดอก ตรงนี้นะคิวซังนั่งไหว้กับแม่เลย นี่ อันนี้เขาเรียกว่าหออะไรนะ หอพระพุทธใช่ไหมหอพระพุทธหอเจ้าเมืองนะท่านผู้ชม ก็จะไปไหว้ข้างบนเสร็จก็จะมาไหว้ข้างล่างต่อแบบนี้ โอเคได้ตุงไปที่เรียบร้อยอิคคิวซัง ปักตุงเลยครับ
ปักข้าง
นี่อิคคิวซังบอกว่า ปักเข้าไปอีกเสียบลงไปอีก เรียบร้อยนี่ฮะตุงของเราก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยอิคคิวซังส่งน้ำพระไหม ไปฮะวันนี้ก็เป็นวันมหาสงกรานต์เราก็จะส่งน้ำพระกันไหมอิคคิวซัง นี่
พระ
ส่งน้ำเป็นไหม
ตรงน้ำเป็น
เอาแก้วหนึ่งใบ แล้วก็ตักน้ำมาครับตักน้ำในไหเนี่ย
ไหอันไหน
ใช่เห็นไหมตักเลย มีน้ำไหม อิคคิวซังก็ ต่อด้วย เยอะๆเลยเยอะๆเลย
ฮะ
เยอะๆเลย
อันนี้เอาเยอะเหรอ
ใช่เต็มเต็มแก้วเลย มีอยู่ไหมถ้าไม่โอ่งนี้ไม่มีก็ดูโอ่งข้างในนู่น
อันนี้ไม่มีละ
ดูโอ่งข้างใน
โอ้ นี่อันนี้เยอะๆ
นี่มีเยอะตักเลยเต็มๆเลย ใช่
เต็มแก้ว
แล้วก็อธิษฐาน ถ้าให้ดีถอดรองเท้าด้วยนะลูก
นะ
ถอดรองเท้าด้วย
เอานี่
ถอดรองเท้าไว้ตรงนั้นเลยใช่ นี่ผ้าอยู่ตรงนี้ลูกก็ ส่งน้ำเรียงขึ้นไปเลยมาข้างบนก่อนก็ได้ ใส่เลยใส่เลยต้องถอดรองเท้าเลยไม่ต้องใส่ละ ลูกก็เอา น้ำพระ เดี๋ยวทำให้คิวสั่งดูก่อนรอบนึงนะท่านผู้ชมคิวสั่งยังทำไม่เป็นเดี๋ยว จะได้ทำเป็น คิวสั่ง ส่งน้ำพระเลยครับ มาเลยมาเลย เดินมาครับเดินมา เหลืออีกยังไม่หมด นะ
ก่อนเราเพื่อนเขาใส่เงินแป๊บ
ใช่ใช่ถึงไหนแล้วครับเมื่อกี้ โอ้ ทำบุญยามเช้ากันครับส่งน้ำพระแล้วใส่แล้วก็ กรอกเลย แก้วไปวางไว้ที่เดิมลูก เรียบร้อยอีคิวสั่งส่งน้ำพระเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เป็นไง สนุกไหม <laughs> นี่บรรยากาศชาวบ้านก็มาทำบุญกันเต็มเลยเนาะอีคิวซังเนาะ บรรยากาศวันนี้เดี๋ยวก็จะมีพิธี ฟังธรรมะอยู่ข้างบนกันอีกนะอีคิวซัง นี่
ไม่อยากฟังละ
เราไม่อยากฟังละเดี๋ยวพ่อต้องกลับไปทำงานต่อลูก นี่กับบรรยากาศ นี่ฮะ ทำบุญเช้าวัน มหาวันหรือเปล่า <laughs> ครับ
พ่ ออยากขึ้นไปทางนู้น
ลูกอยากขึ้นไปทางโน้นเหรอ
ไปไหว้ตรงนู้นน่ะ
โอเคเดี๋ยวพาไปนะครับโอเคประมาณนี้นะ นี่ฮะบรรยากาศ
พ่อ
เช้าวันทำบุญครับผม
เดี๋ยวไปไหว้สาธุข้างบนนู่นอีก
อ๋ออยากขึ้นไปไหว้พระด้านบนแล้วใช่ไหม ได้เดี๋ยวจัดให้นะครับ